สวัสดีนะครับผม นี่ ก็สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อค้าพาตะลุยนะครับ ก็ ไม่ได้ไลฟ์สดนานแล้วนะครับ วันนี้ครับผม ก็มาเก็บสีนะครับ เครื่องร่อนมูลไส้เดือนนะครับ เพื่อจะ ส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ผมวันอาทิตย์นะครับ ก็ทุกอย่างเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือเก็บสีนะครับ แล้วก็ทาสีนะครับ ก็เก็บงาน นิดๆหน่อยๆนะครับ เพื่อจะส่งลูกค้านะครับผม เข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้นะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะเก็บสีกันเนาะ เก็บสีส่งมอบเครื่องร่อนมูลไส้เดือนลูกค้านะครับ ก็หลังจากที่โควิดระบาดมารอบสามนี่ก็ ไม่ค่อยได้แบบออกไปทำ YouTube อะไรเลยนะครับผมส่วนมากก็จะยุ่งอยู่กับ งานนะครับที่ทำอยู่เนาะ ก็จะทั้งงานบริษัทแล้วก็ ดินปลูกนะครับ ดินปลูกมูลไส้เดือนแล้วก็ มูลไส้เดือนแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ของเรานะครับผม นะครับ ใครเข้ามาแล้วทักกันได้นะครับผมทักพูดคุยกันได้นะครับ แลกเปลี่ยน แชร์ประสบการณ์กันได้นะครับ ไม่ได้ไลฟ์สดนานนะครับผม ยุ่งงานอยู่นะครับ ยุ่งงานมากเลยตอนนี้นะครับ งาน ดินปลูกมูลไส้เดือนของเราก็ ขายดิบขายดีนะครับผม ขายดีเลยนะครับ ส่งไม่ทันเลย นี่ครับ วันนี้เราทำ เราไม่มีเครื่องพ่นนะครับ เราจะใช้ แปรงนะครับ ทาวนะครับ เก็บสีให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนส่งมอบลูกค้าเนาะ เดี๋ยวทาบางๆไปก่อนนะครับ เพราะว่า สีเนี่ยมันแห้งช้ามากเลยนะครับ สีทนได้ สี ที โอ เอ สีทนได้ เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ ทักทายกันหน่อยนะครับผม สำหรับเครื่องร่อนมูลไส้เดือนก็ยังสั่งกันได้อยู่นะครับ สั่งกันได้ตลอดเลยนะครับผมก็ ทำให้นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เร็วเหมือนแต่ก่อนนี้แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ช่างเราไม่อยู่นะครับ ต้องมา ลงมือทำเองเลยนะครับ ช่างไม่อยู่ ผสมบางๆนะครับ จะได้ไม่เมาเร็วนะ สถานการณ์โควิดรอบสามก็ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับผมทุกคนก็ อย่าลืมดูแลสุขภาพดูแลตัวเองนะครับผม อันตรายนะครับผมหลายสายพันธุ์เหลือเกินไม่รู้สายพันธุ์อะไรบ้าง จบจากสายพันธุ์อินเดียจะนี่ก็ยังมีสายพันธุ์ใหม่อีกเนาะ เยอะแยะไปหมดเลย เหมือนมันมีออกลูกออกเต้าได้เลยเนาะ ว้าว มามาครับมาเล่นสีกัน สีทนได้ ใครมีอาชีพใหม่ๆแนะนำก็แนะนำหน่อยนะครับผมตอนนี้เนาะ ลูบๆไปก่อนนะครับ เราอย่าเพิ่ง โอ้มันข้นไปหรือเปล่าเนี่ยฮะ เติมโซดาอีกสักหน่อยดิ นี่อาใส่ให้หมดเลย เหม็นมากเลยสี ถ้าใส่ทินเนอร์น้อยไปมันก็แห้งช้านะครับ แห้งช้าแห้งช้าก็ไม่ดี แห้งช้าเกิน รอบที่แล้วสองวันยังไม่แห้งเลย นะครับ ใครสนใจเข้ามาเลยนะครับใครสนใจนะครับ อยากทาสีนะครับก็มานะ ครับ เราทาแบบหยาบๆไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาเก็บแบบละเอียดอีกทีหนึ่งเนาะ ครับ ทำทุกอย่างนะครับผมอะไรที่มันเป็นอาชีพสุจริตนะครับผมก็ทำ อะไรที่มันพอได้เงินกำไรนิดๆหน่อยๆนะครับก็ทำเนาะ ดีกว่าอยู่เฉยๆนะครับ นี่นะค่อยเก็บไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นโครงขึ้นอะไรเองทุกอย่างเลยนะครับผมนะครับ ใครสนใจสั่งซื้อก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับผมว่า เอ๊ะ สรุปแล้วพ่อค้าพาตะลุยนี่ มึงทำอาชีพอะไรแน่นอนนะครับ <laughs> ตอนนี้พ่อค้าพาตะลุยมีทุกอาชีพนะครับผม งานเหล็กงานเชื่อมนะครับ ได้หมดนะครับ ต้องขอบคุณ เอาจริงๆถามว่า เชื่อมเหล็กหรือว่างานเหล็กเป็นได้ยังไงนะครับ ต้องขอบคุณพ่อนะครับ สมัยก่อนนี้ อ่า สมัยก่อนนี้มันมีเขาเรียกอะไรครับ วิทยาลัยสารพัดช่างหรือว่าโรงเรียนสารพัดช่างนะครับ ที่ จังหวัดอุดรเนาะ แล้วก็ตอนนั้นอยากเรียนจริงๆผมไม่ได้ผมไม่ได้อยากมาเรียนช่างเชื่อมนะครับ ทุกคน ตอนนั้นอ่ะผมอยากเรียนช่างซ่อมเครื่องยนต์ครับ อยากเรียนช่าง อ่าช่างเครื่องยนต์เล็กนะครับ เกี่ยวกับพวกเครื่องมอไซค์พวกอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่า แต่ว่ามันเต็มครับไปลงทะเบียนช้า นะครับ งานช่างอ่ะมันงาน เครื่องยนต์นะครับ มันเป็นตอนนั้นอ่ะตลาดมันก็ค่อนข้างจะต้องการอยู่ นะไปสมัครเรียนช่างเครื่องยนต์ ไม่ทันนะครับ ก็เลยต้อง อ่า มาลงทะเบียนเรียนช่างเชื่อมโลหะนะครับ ก็ กะว่าเรียนช่างเชื่อมโลหะจบ แล้วก็ ต่อช่างเครื่องยนต์ต่อเลยนะครับ แต่ว่าเอาเข้าจริงๆพอ พอมันจบก็ขี้เกียจครับ เอาไปเอามาก็ไม่ต่อเลยนะครับ ไปเอามาก็ไม่ต่อเลยช่างช่างเครื่องยนต์ ก็ได้เป็นช่างเชื่อมโลหะเบื้องต้นนะครับ งานพวกอาร์คพวกอะไรสมัยก่อนเนี่ยครับผมถ้าเป็นช่างเชื่อมสมัยก่อนจะรู้เนาะ มานะครับ ใครว่างก็มานะ มาช่วยทาสี ตอนนี้เหล็กขึ้นราคานะครับเหล็กขึ้นราคาแบบมหาศาลเลยนะ ครับเครื่องเครื่องคือทำเครื่องร่อนเครื่องหนึ่งเนี่ยใช่ว่ากำไรมันจะเยอะแยะอะไรมากมายนะครับผมทุกคนนะครับ กำไรกำไรไม่ได้เยอะมากนะครับ เพราะว่าเหล็กขึ้นราคา เหล็กขึ้นราคาค่อนข้างจะเยอะครับผม เหล็กขึ้นราคาทุกวันเลยทุกอาทิตย์เลยนะครับขึ้น สูงมากนะครับ ฉันจะเรียกราคาสูงก็เข้าใจเนาะว่ายุคนี้มัน ก็ทุกคนก็ลำบากเนาะ เรา พออะไรพอช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยกันไปนะครับผม ใกล้แล้วนะครับใกล้แล้ว เดี๋ยวค่อยมาเก็บอีกทีนึง ตอนนี้เราลูบๆให้มัน ทั่วถึงก่อนเนาะเพราะว่าเหล็กมันมีน้ำมันพวกเหล็กพวกอะไรมันมีน้ำมันเคลือบมากันสนิมมาอยู่ นะครับมันกันสนิม เหล็กมันกันสนิมมานะเราต้องเช็ดเช็ดหน่อยนะครับเอาผ้าเช็ด อ่าพวกน้ำมันมันออกแล้วมันจะทาสีแล้วมันจะติดเร็วนะครับ ทาทิ้งไว้ให้มันแห้งก่อน มานะครับใครว่างก็มาช่วยทาสีนะครับผม สนใจก็ยังสั่งกันได้อยู่นะครับแต่ว่าจะช้าหน่อยนะครับผม อ่าเริ่มดีแล้วนะครับ อือหือ เต็มหน้าเต็มเสื้อเลย บ้าบอ ยิ่งไม่ค่อยออกอยู่ แจ๋ว โอเค ดี สวยงาม ย้ายมาฝั่งนี้ครับ อ่า ย้ายมาฝั่งนี้ ย้ายมาฝั่งนี้ ครับ ฮัลโหล พี่แอฟไป เอามูลไส้เดือนใส่ถุงอยู่ ว่า อะไร <laughs> โอ้ ปัญหาโลกแตกจริงๆนะกรอกน้ำนี่นะ <laughs> เออพี่พี่แอฟทำงานอยู่ โอ้ยเลอะมากเลย ดูดิ มามานะครับ มา ช่วยทาสี ใครว่างงานอยู่มาได้นะครับ มาช่วยทาสี ไม่ต้องเลี้ยงเบียร์นะครับ แค่นี้ก็เมาแล้วมึนละ ต้องกินเบียร์ให้ยากเลย เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บให้มันละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ให้มันแห้งก่อน อันนี้เรา เราทาให้มัน ใจ เหมือนแม่ ใจ ข้าวสาร เสียใจเสียหลัก เดี๋ยวจะถอดวงล้อออกก่อนนะครับ ถอดวงล้อแล้วก็ทาตัวโต๊ะมันให้เสร็จก่อน นี่ครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตทำงานก่อนเนาะ ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ เป็นอะไรนะครับ เป็นถาดเข้า อันนี้ก็จะเป็นกรวยออกนะครับ ก็จะทาสีแล้วก็ อ่าส่งเป็นแผ่นแบบนี้ไปให้ลูกค้านะครับ เราก็มีน็อตมีอะไรให้ลูกค้านะครับ ประกอบ ไปถึงลูกค้าก็ประกอบได้เลยนะครับ ประกอบใช้ได้เลยนะครับ ตามตามตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงวันที่เสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีวิวก่อนส่งลูกค้าอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะถอดเอา เอาอ่าตะแกรงตัวนี้นะครับ ผมไปเก็บก่อน เดี๋ยวผมจะได้ทาสีตรงโต๊ะนี้ให้มันเรียบร้อยนะครับ ผมเนาะ ก็ขอบคุณมากนะครับ ผมสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผมนะเพื่อเป็นกำลังแรงใจช่องพ่อค้าพาตะลุยนะครับ อ่าในส่วนของเพจพ่อค้าพาตะลุยตอนนี้นะครับ ไม่สามารถที่จะอัปโหลด ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยนะครับ ก็คง น่าจะบินแล้วแหละนะครับ ผมน่าจะมีคนเอาไปใช้แล้วนะครับ บัญชีนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ผมเดี๋ยวผมขออนุญาตแบบว่า อ่าทำสีทำอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนเนาะเพราะว่าตอนนี้อ่ายังไม่ สะดวกเลยนะครับ ผมก็อยากคุยกับทุกๆคนนะครับสำหรับอ่า ท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ เครื่องร่อนมูลไส้เดือนนะครับ อ่าก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ อ่าดินปลูกมูลไส้เดือนนะครับ ต้องการให้ส่งนะครับ ผมต้องการให้ส่งที่บ้านก็ อ่าติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ มูลไส้เดือนแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไส้เดือนจอมพลังของเรานะครับ ฝากทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม นะครับ ขอบคุณมากนะครับผมก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดเท่าไหร่นะครับ ในช่อง YouTube นะครับพ่อค้าพาตะลุยเรานะครับ ตอนนี้ก็ยิ่งไม่มีเวลาเลยนะครับ ลูกค้าสั่งดินพร้อมปลูกเรานะครับ แทบไม่มีเวลาเลยนะครับผม อ่า ทำงานหนักมากนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ